สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน เกิดเหตุด่วน <laughs> พี่กิหลุด แอนแอนทำพี่กิหลุด มันจะจับพี่กิได้ไหม <laughs> แอนแอน เจ้าทำอะไร <laughs> พี่เก๋พี่เก๋มานี่เร็ว พี่เก๋ มาหาแม่เร็ว นั่น ตามเขาไปนู่นเลย เอฟ ซี ไปแล้วออกถนน โอ้ยแอนแอนวิ่งหน้าตั้งเลย โอ้ย มันไม่ปรึกษาใครเลยพี่เก๋ เพื่อนเดี๋ยวนี้ เก๋เก๋ ตายตายตายแอนตาย โอ้ย จับมันมาเลย โอ้ยมันจะไปไหน ฮะ มันหลุดมาได้ยังไง
เนาะหนูกำลังจะกลับ
ฮะ โอ้โหมันหลุดมาได้ไงแหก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 ไปหนีพ่อมึงไปลงลงน้ำกันเลยดีกว่าไปไปไหมฮะมึงไปลงน้ำไหมไปไปไหมกี่มึงไปไหมฮะหนีพ่อมันไปลงน้ำไหม ไปบอกพ่อมันหมาไปลงน้ำ
ลุงจะไม่รู้อยู่หรอ
เราเนี่ย
ลุงเห็นเรา
ลุงไม่เห็นเราเราไปแล้ว นัดเอาพี่กี่ไปเล่นน้ำ เอฟ ซี ปล่อยไปแล้วมีคนเหมาสัมปทานไหมเนี่ยดูสิ เก๊
ไม่เหนื่อย
ไหนหันหน้ามาดูเหนื่อยไหมหันหน้ามาดูมันดิมึงไปไหนมา ฮะ
มันจะโดดออกอยู่แล้ว
จับมันไว้ดีๆนะโอ้ ไปไป ไปไปไป
สุดยอด
สุดยอด พี่เก๋มึงอยากออกข้างนอกใช่ไหมแม่มึงจะพามึงไปเล่นน้ำเรื่องเก๋เก๋ โอ้ยพี่เก๋ชอบนั่งรถ
เรียกยังไงก็ไม่หันใช่ไหม
เรียกไงก็ไม่หันใช่ไหมโอ้ตรงนี้มันมีคนเหมาสัมปทานมีน้ำไหมล่ะ ไอ้แดนมีน้ำไหม หรือเราจะไปตรงนู้น
อืม ตรงไหน
นู้นตรงนู้น ตรงนู้นมันจะร้อนไหมนู่น
ตรงไหน น้ำผีที่ได้อะ
เออ มึงอย่าไปบอกพ่อมึงนะพี่ขีจะไปเล่นน้ำนะ มึงอยากออกมานักใช่ไหม นี่แม่พามึงเที่ยวนะมึงอยากบอกพ่อมึงนะแอนแอนอย่าบอกลุงนะบอกว่าพี่กีมันหนีลงน้ำ นะ เอฟ ซี ก็อย่าไปบอกเขานะ บอกพี่กีมันหนีลงน้ำ ใช่ไหม โอ้ยใครมาทำป้ายขาดเลย
ล้มหรือเปล่า
ไม่ใช่คน นี่ไง นี่ไงตรงนี้ไง พี่คิ อ๋อไม่มีสัมปทานด้วยพี่คิ นี่นี่ นี่ นี่พี่กีมันร้อนโอ้แต่ตรงนี้มันร้อนเนาะแอนแอนเนาะ เนาะไปนู้นดีกว่าเนาะ ตรงนี้มันร้อน
ตอนนี้มันร้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กิ พี่กิเป็นไงลูกสบายไหม ฮะสบายปะ
สมใจ
เออเออสมใจอยากเลยเดี๋ยวมึงบอกพ่อมึงเลยนะว่าวิ่งมันลงคลองเลยนะแม่ไม่เกี่ยวแม่ไปจับมึงมาจากคลองนะมึงบอกพ่อมึงเลยนะโอเคไหมเออมึงบอกพ่อมึงเลยนะ ลงคลอง ตรงนี้ร้อนตรงนั้นร้อนมาตรงนี้ดีกว่าร่ม
เออ คิดว่าเราจะจับมันไม่ได้ซะแล้ว
ๆเออ ฮะ
ยิ่งเรียกมันยิ่งวิ่ง
โอ้ยมันวิ่งน้ำบานเลยล่ะยิ่งกว่าไอ้โคกอีกไวยิ่งกว่าประหลอดอีก เออ
ไอ้พวกหลุดที่ขวาง
ไอ้โคกหลุดยังคุยกันรู้เรื่องไอ้กีหลุดนี่คุยไม่รู้เรื่อง
เรียกพี่กี้พี่กี้ก็ไม่มา
นี่วันนี้ไม่มีใครมาเล่นน้ำพี่กิโลกนี้เป็นของเราเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะลงน้ำเลย
เดี๋ยวเราคุยกันก่อนเอ้ยรถจะลงน้ำไอ้นั่นเอ้ยดันรถเร็ว ดันดันรถขึ้นไป
ปลาถอยหลังสิกดถอยหลังสิ
โอ้รถจะลงน้ำตายตายตายรถก็จะลงน้ำ
รถก็ร้อนเหมือนกันเลย
รถก็ร้อนจะลงน้ำอ่ะจอดมาตรงเนี้ย อ่ะ ไปพี่กินี่เดี๋ยวเราต้องตกลงกันก่อนมึงต้องบอกพ่อมึงก่อนนะว่ามึงวิ่งหนีมาลงน้ำและ เอฟ ซี ทุกคนก็ต้องบอกไทยอุดรนะว่าวิ่งหนีมาลงน้ำหมามันมาลงน้ำไม่เกี่ยวกับค่อยโอเคไหมไปลง ไปลงไปเลย นี่เขาก็โอ้โหน้ำเยอะวันนี้ไอ้แนน
เราเล่นน้ำอีกแล้ว
เราเล่นน้ำอีกแล้วไปเลย เราเล่นน้ำอีก
หนูต้องกลับไปเปลี่ยนชุดอีกแล้วหรือ
ฮะโอ้โหน้ำมาเยอะดิวันเนี้ย
หนูต้องไปเปลี่ยนชุดอีกแล้วหรือ
ใช่ปานัดลงเองก็ได้เอ้า เจ้าไม่ลงก็ เอ้า ถือกล้องไว้นะอย่าหล่นนะ
โอเคป้านันดูน้องด้วย หนูจะลงด้วยนะ
มาเร็วเร็วมาเร็วโมจิบะมา
โอ้พี่กิพี่กิ
นี่พี่กี่พี่กี่เล่นน้ำเออพี่กี่เล่นน้ำเออ พี่กี่ว่ายน้ำเป็นเห็นไหม พี่กี่ว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำเออ
พี่กิไม่เหมือนโมจิเลย
เออเห็นไหมพี่กี่เล่นน้ำพี่กี่เล่นน้ำอู้ อยู่กับแม่สบายเย็นไหมเย็นไหมลูก เย็น ลืมเอาน้ำยามาเนาะ
ใช่
ไปไปไปพี่กี่ลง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 
<laughs> กลัวเลย
กลัวเลยอ่ะอ่าลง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 
ป้านันอย่าปล่อยนะ
ไปก็ไปเลยเนาะอ่ะพี่กี่ไปคนนะอ่ะพี่กี่มาหาแม่นะอ่ะพี่กี่มาหาแม่มาหาแม่หาแม่หาแม่ เก่งมาก นี่เดี๋ยวไปคุยกับพ่อนะฟังก่อนดิไปคุยกับพ่อนะ นะแม่พามาเล่นน้ำนะ เย็นแอนแอนเย็น สบาย
สบายแล้วใช่ไหม
สบายแล้วชื่นใจได้เอาได้ลงน้ำแล้ว นะกี่กลัวไหมกลัวเหรอ
<laughs>
ฟาสเอ็นเอ็นเอ็นมันจะอุ้มไปยังไงมึงเปียกๆเนี่ย
<laughs>
อ่ะอ่ะอ่ะไม่ไม่เป็นไรหรอกลูกแม่อยู่เออเอออาบน้ำไปในตัวเออเออเออนะแม่อยู่เห็นไหมเห็นไหมพี่กี่ดีฝ่ายคก
อืม
เห็นไหมดีฟาโมจิอีกเยอะ
เออโมจิว่าไม่ฟังเลยเนี่ย
เออโมจิมันไม่รู้เรื่องไอ้หมาอ้วนเราเล่นน้ำกันแล้วเว้ยสบายใจนะแม่เนาะสบายใจแล้วก็ปล่อยมันวิ่งไหมอีกอีกไหมแอนแอนเอาไหมแล้วก็ปล่อยมันวิ่งอีกเออ
<laughs> ลายต่อไปจะไม่ใช่โค้กเหรอป้านัท
ปิดประตูบ้านยัง
ปิดแล้ว
โอ้
ถ้าไม่ได้โค้กป้านัทไหวไหม
ไม่ไหวเออ
ป้านัทอย่านะ
เออเห็นไหมออกกำลังกายลูกออกกำลังกายเออออกกำลังกายเย้ดีไหมดีนะมาดีจังเลยพี่โถลงมาหันไปดูพี่โถเนาะไอ้แดนหันกล้องไปดูพี่โถ
พี่โตพี่โตมันก็อยากเล่นอยู่แหละ
พี่โถมันอยากเล่นเราสบายใจเราขอแช่สักแป๊บนึงแล้วเราก็ให้กลับนะแอนแอนโมจิกลับบ้านเองได้ไหมเนี่ย
ฮะ
ก็น่าจะอยู่ตรงนี้
<laughs>
นะโมจิเนาะเนาะ
โกกี
เกเอ้ยกีกลัวอะไรลูกเอ้ามันอยู่บนคอแม่เลยทีเนี้ย
<laughs>
ฮะมันจะอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะเนี่ยนี่อยู่อย่างนี้เหรอว้าเหนื่อยเหนื่อย
อืม
แอนเหนื่อยเหนื่อยเอากินน้ำกินน้ำน้ำใสกินได้
อืม น้ำใสกิ้งเลย
โอ้วันนี้น้ำเยอะมากเลยอะแอนน่าเล่นนะเนี่ย
ใช่น่าเลย
เอานั่งนั่งนั่งแม่นั่งก่อนนะ
แล้วน่าจะมาเร็วกว่านี้ใช่ไหม
อืมแม่นั่งก่อนนะอู้น้ำเย็นแปดนาทียัง
ยังอีกนิดนึง
อีกนิดนึง เอฟ ซี อย่าไปบอกไทยอุดรนะเข้าใจไหมหมามาเองแอนแอนกับพี่นัทไม่เกี่ยววิ่งตามมันมา
อืม มันวิ่งมาเองมันอยากออกเองใช่ไหม
ใช่ มันวิ่งมานี่แล้วมันก็มาลงน้ำตรงนี้นะใช่ไหม
ป้านัทเลยลงไปช่วยป้านัทกลัวจมน้ำ
ใช่ ใช่กลัวลูกจมน้ำใช่ไหมใช่ไหมโมจิเออใช่ไหมกิกิ
ใช่ โกกี
ใช่ไหมโอเคไหมกิกิโอเคโหเย็นดีจังเลย
แปดนาทีแล้ว
อ้าวเอาจบคลิปไปแล้วอย่าไปบอกใครอุดรเด้อโอ้ยเอาหมามาเล่นน้ำบ๊ายบาย
บ๊ายบาย